อน
โดนไหมโดนไหมโดนไหมว้า
ว้า
พ่อต่อโดนไปแล้วของเล่นใหม่พี่พามกันนะครับเป็นอะไรครับพี่พาม
ว้าไดโนเสาร์ เราจะเล่นยังไง
ทำไมไม่ได้มีอ่ะ
เล่นยังไง อ่าเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูนะ
อืมทำยัง
อ่า
เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนต้องดึงถ่านออกก่อนนะ
ไง
ปึ๊บนั่นมันทำงานแล้ว
เอาแล้วนะ
มันทำงานแล้วต่อไปก็
น่ากลัวไหมดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ
โก
Let's go ใครก่อน
อ่า
อ่าพี่พามเอาทีละคนดิทีละคนสิ
เอากดทางทีละคนทีละคนตาน้องพาวเอาน้องพาวกด
เอาตาน้องพาวกด
กดอันไหนกดซี่นี้
กดกดฟันกดฟัน
กดซี่นี้กดที่ฟันเลย
กดที่ฟัน
อ่าตาพ่อนะ
อ่าน้องพาวรอดต่อไป
ตาพ่อ
อ่าตาพ่อต่อตาพ่อต่อ
เอาไหนดี เฮ้ยพอรอด
เอ้ยตาพี่พามตาพี่พาม
พี่พามเรื่องหนึ่งอัน
ว้ายพี่พามเพ ไดโนเสาร์งับมือนะครับอ้าวมีของรางวัลด้วยค่ะ
ของรางวัลครับ ช็อกโกแลตทับโดนครับอยู่ในปากแล้วนะครับ
อ่าถ้าใครไม่โดนงับสามารถหยิบช็อกโกแลตไปได้เลย
เอาละครับใครจะมาก่อนครับ
ว้าวใครจะเริ่มก่อน
ของ
อ่าพี่พามก่อน
อ่าเริ่มเลยครับ
กดที่ฟันเลยนะครับ
อ่าเลือกฟันไว้หนึ่งซี่ครับไหนครับ
นี
เย้พี่พามได้ไปหนึ่งเม็ดเย้แต่ยังไม่กินนะคะเดี๋ยวค่อยกินนะคะ
่ อ่า ต่อไปโอ้สีบลูใครจะได้น
ว้า ว
พี่เล่นกด
ะ น้องพาวน้องพาวจะได้สีบลูไหม
ตาน้องพาวค่ะ น้องพาวเอาสิคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะ
กดได้กลัวกดได้เลย เอาตอนไหนให้ให้น้องทำเองน้องทำเองเอาไหมเอาช็อกโกแลตไหม
อ่ามาค่ะ อยากได้ช็อกโกแลตไหม
ไม่เอาเหรอ ไม่ต้องกลัวนั่งกับพ่อนี่มาเล่นกับพ่ออยู่กับพ่อไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวพี่กดให้เอาไหม
เอาแล้วค่ะเกิดอาการกลัวค่ะน้องไม่กล้าเล่นค่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว มาเล่นกับพ่อไม่ต้อง
เอาใหม่อ่า
เลือกเอาหนึ่งอันพ่อจับไว้ให้ละ
อ่าฟันไหนเอาฟันซี่ไหน เย้น้องพาวได้หนึ่งเม็ดเย
หยิบช็อกโกแลตเลย เนาะครับ
้ ดูว่าใครจะโดนกัดอ่ะต่อไปตาพ่อต่อแล้วค่ะ
เลยเนี่ย จะ
ฟันซี่ไหนดีนะ เย
เฮ้ยพ่อรอดแล้วพ่อรอด
้พ่อต่อรอดพ่อต่อได้ช็อกโกแลต
ตาแม่
แล้ว
ไปหนึ่งเม็ด
พ่อรอดแล้วอ่าตาลูกชาย
มา พี่พามเลย
อุ้ยสีขาว
ว้า
อุ้ย
ว
ว้า
สีขาว
สีไว้
ว
ด้วย
รามไม่มีสีขาวอุ้ยได้แล
เย้ พี่พามได้ไปสองอีกแล้้ว
ว น้องพาวโอ้น้องพาวก็ได้สีขาวด้วยน้องพาวกด
ว้า ว
เฮ้ย
เย้ โห
ตาพ่อตา
หมดซองตายแล้วช็อกโกแลตหมดห่อเนี่ย
ตาพ่อละ ตาพ่อละ
ตาพ่อแล้วดูสิ
เฮ้ยนี
พ่อจะตายแน่นอ่น
พี่พาไม่มีสีบลู
อ้าวเร็ว
ตาพ่อเหรอเอานี้ไม่โดนแน่นอน
โดนไหมโดนไหมโดนไหมว้าว พ่อต่อโดนไปแล
ว้าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ได้กินช็อกโกแลตไปเลยได้กินช็อกโกแลตไปเลย
้ว เรามาสรุปว่าใครได้ช็อกโกแลตกี่เม็ดน้องพาวได้กี่เม็ดคะ
สอนเม
น้องพาวได้สองเม็ดพี่พามได้กี่เม็ดคะ
สอนเม
โอเค
โอ้ไดโนเสาร์กินไปหนึ่งเม็ด
ให้ไดโนเสาร์พักผ่อนไดโนเสาร์กินไปหนึ่งเม็ด
ขอดูหน่อย ขอดู